พระธาตุพนมค่าล้ำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรณูผู้ไทย เรือไฟโสภา งามตาฝั่งโขง เชื่อมโยงอินโดจีน
นครพนมวิทยาคมเราชื่นชมบูชา เกียรติยศ ปรากฏทั่วภารา สถาบันล้ำค่า เลิศประเสริฐศรี นครพนมวิทยาคมแหล่งอบรมให้เป็นคนดี เด่นวินัย รักเกียรติยิ่งชีวิตศีลธรรมมากมีสามัคคีกลมเกลียว ท้องขาวแดงปลิวสวาย ประทับใจนพวแน่นเหนียว เขาคือคุณธรรมฉลาดเฉลียว แดงความเด็ดเดี่ยวกล้าหาญนครพนมวิทยาคมเราชื่นชมในวิชาการเธอศักดิ์ศรี ป้องเกียรติสถาบัน นานเท่านานคงอยู่ คู่นครพนม
โรงเรียนนครพนมวิทยาคม ได้พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาจากยุคเริ่มต้นสู่ยุคความก้าวหน้า ผ่านห้วงเวลาลุล่วง3ทศวรรษ ก้าวสู่ทศวรรษที่ 4 ภายใต้การเปลี่ยนแปลงพัฒนาโดยผู้บริหาร คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ใช้กระบวนการการบริหารที่มุ่งเปิดโอกาสพัฒนาศักยภาพนักเรียนอย่างหลากหลาย ได้คุณภาพและมาตรฐาน ตามกรอบนโยบาย กลยุทธ์มาตรฐานการศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มาตรฐานตัวบ่งชี้การประเมินคุณภาพภายนอกของสมศ. ใช้ระบบประกันคุณภาพภายใน พัฒนายกระดับคุณภาพการศึกษาในทุกมิติ โดยมีเป้าหมายที่นักเรียนเป็นหัวใจสำคัญ ส่งผลให้โรงเรียนนครพนมวิทยาคม ได้ยกระดับพัฒนาเป็นโรงเรียนที่ได้รับความศรัทธาเชื่อถือจากนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน เป็นแหล่งเรียนรู้ทางปัญญาของนักเรียนในจังหวัดนครพนม และใกล้เคียง รองรับโอกาสของนักเรียนอย่างหลากหลาย ผลิตคนดี คนเก่ง ให้กับสังคมนครพนมอย่างต่อเนื่องเสมอมา ในยุคโลกาภิวัตน์ โรงเรียนนครพนมวิทยาคม ก็ยังมุ่งมั่นพัฒนานักเรียนให้ก้าวสู่สังคมอย่างมีคุณภาพ ด้วยการพัฒนาความพร้อม ทั้งทางด้านบุคลากร สถานศึกษา สภาพแวดล้อม ชุมชน ความร่วมมือต่างๆ มีห้องเรียนอาคารเรียนที่สวยงามพอเพียง สภาพแวดล้อมร่มรื่น สะอาด ปลอดภัย อบอุ่น มีห้องสมุดแหล่งค้นคว้า ห้องปฏิบัติการ สื่อเทคโนโลยี สนามกีฬา สระว่ายน้ำ ภายใต้การบริหารจัดการของผู้อำนวยการอนันต์ สุวรรณหงษ์ ผู้บริหารสถานศึกษาคนปัจจุบัน ที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ทันสมัย มีภาวะผู้นำ ใช้การบริหารแบบมีส่วนร่วม แสวงความร่วมมือ ใช้ข้อมูลผลการพัฒนาเป็นแนวทางยกระดับคุณภาพ และความร่วมมือที่เข้มแข็งของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษาทั้งภาครัฐและเอกชน ที่มีส่วนร่วมในการกำกับ ติดตามดูแล ตลอดจนการขับเคลื่อนโรงเรียนให้บรรลุผลสำเร็จได้ตามเป้าหมาย พัฒนาครูให้เป็นผู้มีความรู้ ความสามารถในการจัดการเรียนรู้ที่เปลี่ยนแปลง สอดคล้องการปฏิรูปการศึกษาในทศวรรษที่สอง คุณครูมีคุณธรรม จริยธรรม และความเป็นครูมืออาชีพ จัดการเรียนรู้ให้นักเรียนอย่างมีคุณภาพ มุ่งพัฒนานักเรียนให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ วางแผนจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ออกแบบการเรียนรู้ตามสภาพจริงที่หลากหลาย สนองตอบนักเรียนและสติปัญญาของบุคคล มีความสามารถในการใช้สื่อเทคโนโลยีประกอบการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม บูรณาการภูมิปัญญาท้องถิ่นและแนวทางของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนรู้ ยกระดับพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ จนสามารถเลื่อนวิทยฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษถึงร้อยละ 67.9 นอกจากนี้ยังได้รับการประเมินเป็นครูต้นแบบ ครูเหรียญทองยอดเยี่ยม ครูเหรียญทอง ในจำนวนนี้คุณครูวิโรจน์ ธรรมคำ ได้รับคัดเลือกรางวัลคุรุสภาดีเด่น รับเข็มเชิดชูเกียรติ และจากการประเมินสมรรถนะครู และบุคลากรทางการศึกษา ตามโครงการยกระดับคุณภาพครู ปรากฏว่าคุณครูโรงเรียนนครพนมวิทยาคม มีผลการประเมินคะแนนในระดับ Master Teacher จำนวน 7 คน ผลการดำเนินงานโครงการต่างๆที่โรงเรียนได้ดำเนินการ ส่งผลให้นักเรียนสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างหลากหลาย อาทิ นักเรียนในโครงการจัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรกระทรวงศึกษาธิการเป็นภาษาอังกฤษ English Program โครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ โครงการห้องเรียนกีฬา กิจกรรมส่งเสริมดนตรีนาฏศิลป์ กิจกรรมวงโยธวาทิต เพื่อให้เกิดคุณภาพมาตรฐานตามสำนักงานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน จัดวิชาเพิ่มเติมที่หลากหลายตามศักยภาพนักเรียน นิเทศกำกับติดตามจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีประสิทธิภาพ โดยครูที่ปรึกษาครอบคลุมนักเรียนทุกคน ใช้ระบบสแกนบัตร RFID SMS แจ้งผู้ปกครอง ส่งผลให้นักเรียน ผู้ปกครอง มีความศรัทธาเชื่อมั่นในการศึกษา ส่งบุตรหลานเรียนต่อเพิ่มมากขึ้น นักเรียนเรียนอย่างมีความสุข